สวัสดีค่ะแฟนเพจฮานอยที่ได้เล่นเป็นแนวทางนะคะวันนี้เจาะให้ตรงๆนะคะ93วันนี้เจาะให้ตรงๆนะคะ93ตัวเด่นวิ่งรูดของแอดเริ่มจะจับจุดกลับมาเดินดีอีกแล้วนะคะ น้อยแรกนะคะ394ของแอดก็ยังมานะคะมาคู่โต๊ด93นะคะตัววิ่งของแอดก็ยังมานะคะตัววิ่งก็ยังมาส่วนฮานอยปกตินะคะ339 9339ของแอดเจาะให้ตรงๆเลยนะคะเจาะให้ตรงๆเลย นะคะเดี๋ยวเรามาดูของวันพรุ่งนี้กันนะคะฮานอยวันที่30นะคะ ฮานอยวันที่30เมษายนนะคะ ฮานอย30เมษายนวันสุดท้ายของเดือนแล้วนะคะ สำหรับตารางรวยในวันพรุ่งนี้นะคะ ตารางรวย ของแอดนะคะของแอดตามสูตร ตารางรวยของแอดในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็น0 7 6 9 8 9 8 5นะคะเลข5 2 3 4นะคะ สำหรับตัวเด่นวิ่งรูด2ตัวของแอดในวันพรุ่งนี้นะคะคือ4กับ6นะคะ สำหรับวันพรุ่งนี้คือ4ตัวเด่นวิ่งรูดของแอดคือ4กับ6นะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ สำหรับ8ชุดที่แอดจะจับให้นะคะ4 3 4 5 4 8 4 9นะคะ6 3 6 4 6 5 6 8นะคะ อันนี้คือ8ชุดของแอดสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะถ้าตามสูตรของแอดนะคะ4อยู่ตรงนี้นะคะ6อยู่ตรงนี้ของตารางนะคะ อันนี้คือ8ชุดของแอดที่แอดจะจับให้นะคะ สูตรของแอดก็จะเป็นตามนี้ นะคะสำหรับ3นอยเลยนะคะฮานอยพิเศษ ปกติ VIP นะคะ วันนี้แอดเน้นไปให้ที่3993นะคะ ออกมานะคะออกมาตรงๆตัวเน้นของแอดเลยนะคะ สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะถ้าแอดจะขอเน้นให้นะคะ พรุ่งนี้ถ้าจะเน้นให้ขอเน้นให้ไปที่4 นะคะขอพรุ่งนี้ขอเป็น48นะคะพรุ่งนี้ขอเป็น48นะคะสำหรับวันพรุ่งนี้แอดขอเน้น48 48เป็นตัวชอบนะคะเป็นตัวชอบของแอดเองนะคะ ไม่ทราบว่าจะถูกใจ แฟนเพจของแอดไหมนะคะสำหรับแอดที่ชอบตัวนี้นะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตามจะได้ไม่พลาดตัวเลขเด็ดๆของแอดนะคะตามสูตรของแอดนะคะจะได้ไม่พลาดนะคะกลับมาเดินดีแล้วนะคะกลับมาเดินดีแล้ว อย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ดาวโจนส์ใครอยากใครมีใครที่จะลุ้นดาวโจนส์ไหมคะมีใครลุ้นดาวโจนส์ไหม เดี๋ยวแอดจะ บอกไปในคลิป YouTube เลยนะคะถ้าใครดู YouTube ก็จะทราบนะคะเดี๋ยวแอดจะบอกดาวโจนส์คืนนี้ไปให้ใน YouTube เลยนะคะ บอกให้ใน YouTube นะคะสำหรับดาว ตรงนี้ได้ไหมคะโอเค ตรงนี้ก็ยังพอมองเห็นนะคะสำหรับดาวโจนส์คืนนี้นะคะสำหรับตามสูตรของแอดจะมี53 57 93 97นะคะ63 67อันนี้คือสอยดาวนะคะสอยดาว สอยดาว แอดวงกลมให้แล้วกันนะคะ สอยดาววันที่30นะคะวันที่30 65นะคะสำหรับคืนนี้นะคะถ้าใครอยากจะสอยดาวแอดมีสอยดาวให้นะคะแอดมีสอยดาวให้นะคะ ก็ลองไปลุ้นดูนะคะ ลองไปลุ้นดูเบาๆหรือจะดูไปก่อนก็ได้นะคะสำหรับตัวชอบของแอดนะคะตัวเด่นตัวชอบนะคะ นี่คือตัวเด่นตัวชอบของแอดนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ วันนี้แอดให้ไป2อย่างเลยส่วนรัฐบาลนะคะเดี๋ยวแอดขอคำนวณแป๊บหนึ่งแล้วถ้ามีเวลาก็จะลงให้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะสวัสดีค่ะ